พระเกจิอาจารย์ในเมืองไทย มีอยู่ทุกพื้นที่ของประเทศ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจังหวัดกรุงเทพ เป็นจังหวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมหลายองค์ พระที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นจังหวัดที่มีพระสงฆ์มากที่สุดจังหวัดหนึ่ง ก็ว่าได้นะครับ จำนวนพระสงฆ์ที่มากนี้ มีพระเกจิอาจารย์ ที่มีวิชาอาคมแก่งกล้าหลายองค์ และได้รับการยอมรับจากประชาชน จากศิษยานุศิษย์ จากวงการนักสะสมพระเครื่องเมืองไทยมาอย่างยาวนาน พระเกจิอาจารย์ในจังหวัดกรุงเทพ มีพระองค์ไหนและท่านสร้างเหรียญรุ่นแรกของท่านเป็นรุ่นไหน ไปรับชม พร้อมกันเลยนะครับ ยี่สิบ อันดับเกจิอาจารย์ยอดนิยมจังหวัดกรุงเทพ อันดับที่ยี่สิบ หลวงพ่อพรวัดหนองแขม เหรียญรุ่นแรกจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นจนถึงหลักหลายหลายหมื่นขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญเป็นหลัก อันดับที่สิบเก้า หลวงปู่วง วัดมะกอก จังหวัดกรุงเทพ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่วงจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้า สร้าง สามพัน เหรียญ มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หลักหมื่นขึ้นไป อันดับที่สิบแปด หลวงปู่ทอง วัดลาดโยธา จังหวัดกรุงเทพ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ทองจัดสร้างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เล่นหาเปลี่ยนมือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่สิบเจ็ด หลวงพ่อพิงค์อินทโชติวัดบางปะกอก เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนต้น อันดับที่สิบหก หลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคร่ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพุ่มมีการจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่หลักแสนต้น อันดับที่สิบห้า สมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ พระพุทธชินราชปี สองสี่แปดห้า เล่นหาเปลี่ยนมือ สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่ สิบสี่ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ จังหวัดกรุงเทพ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ ปี สองสี่หกเก้า เล่นหาเปลี่ยนมือ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท อันดับที่ สิบสาม ท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม เหรียญท่านเจ้ามาวัดสามปื้มสร้างปี สองสี่เจ็ดห้า ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันปลายจนถึงหลักหมื่นต้น อันดับที่ สิบสอง หลวงพ่อทับวัดอนง เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทับวัดอนงเป็นพระปิดตา สร้างปี สองสี่หกสาม เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนต้น อันดับที่ สิบเอ็ด หลวงพ่อโมวัดสามจีน เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อโมวัดสามจีนสร้างปี สองสี่หกศูนย์ เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนต้น อันดับที่ สิบ หลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคล เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันกลางจนถึงหมื่นต้นนะครับ อันดับที่ เก้า หลวงปู่รอดวัดนายโลง วัตถุมงคลของท่านเป็นเบี้ยแก้ เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ แปด หลวงพ่อโอภาสี แห่งอาสมบางมด จังหวัดกรุงเทพ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อโอภาสี สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท อันดับที่ เจ็ด ท่านเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทราวาส เหรียญรุ่นแรกสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบ เป็นเหรียญหลังเต่า มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาท อันดับที่ หก หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี วัตถุมงคลอันเลืองชื่อของท่านเป็นพระปิดตาเงินล้าน เนื้อเกสร ราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้น จนถึงแสนกลาง อันดับที่ ห้า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ เจ้าของตำรับพระผงของขวัญ พระผงของขวัญรุ่นแรกสร้างปี สองสี่เก้าสาม ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนต้นจนถึงแสนกลาง อันดับที่ สี่ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เหรียญพระสงฆ์ที่แพงที่สุด ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ หนึ่งล้านขึ้นไปจนถึง ยี่สิบ ล้าน สร้างปี สองสี่เจ็ดเจ็ด อันดับที่สาม หลวงพ่อไปวัดกำแพงจังหวัดกรุงเทพ เหรียญหล่อของหลวงพ่อไปสร้างรุ่นแรกในปี สองสี่เจ็ดแปด ราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่สอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง จังหวัดกรุงเทพ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสร้างปีแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนจนไปถึงหลักล้าน ปิดท้ายกันที่อันดับที่หนึ่ง สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสีตาราม ต้นตำรับพระเครื่องที่สร้างองค์แรกเป็นพระผงสมเด็จพิมพ์ใหญ่ สร้างราวปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ราคาพระองค์แท้ๆเล่นหาเปลี่ยนมือ แปดสิบ ล้านถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท